เกิดเรื่องแล้วทุกคนคือตอนนี้ช้างหนีนะคะ ว้ายตายแล้วโอ้ยน้องนางได้เด้อตอนนี้เราก็เดินออกงานช้างแล้ว
ยื่นไปเลยลูก เอามาไม่ยื่นให้มาไม่ยื่นให้ยกรัวยกรัวเอาพี่พี่จะไปจับเออเอาเอาเอาไปดูจับด้วยจับด้วยจับด้วยแต่ว่าเบา
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็คือช่องฟินฟาแฟมิลี่นะคะวันนี้พี่ฟีจะพาทุกคนนะคะมาขี่ช้างและม้าเอก
ฟินฟาพาเที่ยว
มาขี่ช้างและม้านะคะ
อยู่อยู่ตอนนี้อยู่กับช่วงอะไรครับพี่ฟินครับ
ตอนนี้เราอยู่กับรายการฟินฟาพาเที่ยว
ฟินฟาพาเที่ยว
แล้วน้องทำไมน้องพี่ดาวดูหน้าบึ้งบึ้งอย่างนั้นนะน้องพี่ดาว
พี่ดาวเพิ่งตื่นนะคะ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนนะครับพี่ฟิน
เราอยู่ที่สุไหงบาลา
สุไหงบาลาน้องพี่ดาวน้องพี่ดาวน้องพี่ดาวเคยมาหรือเปล่า พี่ฟาเดียพี่ฟาเดียเคยมาหรือเปล่าพี่ฟาเดีย ไม่เคยเหมือนกันเนาะเดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่าเขาบอกว่าที่นี่เนี่ย มีช้าง
มีช้างและ ม้า
มาเราจะขี่ช้าง
ฮัลโหลอุตส่าห์ให้ตอบบ้างไม่ตอบ
เราจะขี่ช้างไล่จับตั๊กแตนไหมพี่ฟิน เขาเรียกว่าทำงานใหญ่นะ <laughs> โอเคพี่ฟาเดียไป
ไปคนเดียวเลยไปคนเดียวเลย ทุกคนเดี๋ยวเราไปหาช้างกัน
เราไปดูช้างกันดีกว่าแต่ว่าตรงนู้นป้าป้าเห็นก็มีเลี้ยงแกะเลี้ยงแพะด้วยพี่ฟินอ่าเดี๋ยวไปดูสอบถามนู้นนี่ครับไป
เดี๋ยวจะไปไหนนะเมื่อกี้บอกจะไปพาเหรดที่ไหน จะเอาไปเดินพาเหรดนะครับ เอาตัวตัวตัวก่อน ปกติวันวันก็เดินกี่รอบครับช้าง เดินเดินขึ้นขึ้นขึ้นหลังช้างครับ
แล้วราคาตั๋วเท่าไหร่ครับผม
อ่าราคาตั๋วเด็กห้าสิบบาทผู้ใหญ่หนึ่งร้อยบาทค่ะ
อ๋อคือคือไม่ ต่อต่อตัวนั่งได้กี่คนครับ
ต่อตัวถ้าเป็นเด็กนี่ประมาณสี่คนห้าคน
ถ้าเป็นผู้ใหญ่
ถ้าเป็นผู้ใหญ่ถ้ามาห้าคนผู้ใหญ่ก็อาจจะนั่งบนคอช้าง แล้วก็เด็กก็นั่งในตะกร้า
อ๋อ
เดี๋ยวเขาจะมีพนักงานเขาจะจัดแยกเอง
อ๋อ
ไปให้อาหารช้าง
นั่งกี่ชั่วโมงประมาณสิบนาทีมั้งคะรอบนี้ก่อนค่ะแค่ในรอบนี้เองค่ะ
อ๋อ อ๋อ โอเคขอบคุณครับผม
ค่ะ
ให้อาหารช้างได้ไหม
ได้ค่ะเดี๋ยวกล้วยยังไม่มาอีกค่ะ
อ่าเดี๋ยวพี่ฟินเดี๋ยวเราไปดู
ไปดูช้างได้ไหม
ก่อนที่เราไปดูช้างเราไปดูเขาเรื่อง
ช่องไหนคะนั่นช่องไหนคะ
ฟาแฟมิลี่ค่ะ
ฟีน
เราไปดูแพะก่อนไหมหรือว่าจะไปดูช้างเลย
ไปดูช้าง
ไปดูช้าง
อ่าไปดูช้างเลยไป
เราไม่ชอบแพะเราชอบช้าง
อ๋อนี่คือ
นี่ทุกคนนี่คือนี่นะไงตะกร้าตะกร้าสวยนะใช่
นี่ตะกร้าที่เขาบอก แล้วจะนั่งยังไงนี่เดี๋ยว
เราก็นั่งบน ช้างไปดูช้างดีกว่าไป
อ๋อ
ช่างมันเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเราค่อยไปดูแต่เดี๋ยว
นี่ตะกร้านี่อบีตะบี้
เราไปดูช้างก่อนไป
อบี้
พี่ฟินพี่ฟินเคยเห็นแบบว่าหมวดช้างอ่ะทุกคนแล้วก็ช้างมันไม่ได้น่ากลัวเหมือนที่เราคิดนะ มันอาจจะน่ารักก็ได้ ใช่มันอาจจะน่ารัก
ช้างมันน่ากลัวลูกถ้ามันอยู่ในป่านะลูกแต่นี่ที่ว่ามันไม่น่ากลัวเพราะว่ามันอยู่กับคน
ช้างมันตกมันมันน่า
เราลืมถามไปว่าที่นี่มีช้างกี่ตัวพี่ฟินเมื่อกี้
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา อย่าไปพูดอย่าไปอย่างนั้นไม่เอาเลย
นี่มีสามตัว
ไหน อ๋อเจ้าของช้างเหรอ
เราไปใกล้ช้างได้ไหมหรือว่าไม่ได้
อ๋อเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะหันให้ดูนะครับทุกคนเราไม่เข้าไปใกล้เกินพี่ฟินเพราะตอนนี้ช้างกำลังกินอยู่
เดี๋ยวช้างมัน
ช้างกำลังอยู่เราหันไปดูนะหนึ่ง
โอ้น่ารักมากเลยสวัสดีค่ะสวัสดี
สอง นี่โอ้โหเราไปดูช้างใกล้ๆไป
เราจะเข้าไปใกล้กันนะครับเราไม่ต้องไปใกล้กันเราอยู่ที่ถนนนี่ก็พอแล้วพี่ฟินโอ้โห ดูเขายืนนะโอ้โห
ใครร้องเพลงช้างได้มั่งช้างร้องไง
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
อ่า อ่า
ช้างมันกับตัวไม่เบาจมูกยาวๆเห็นความงัว
อ่า
เห็นกี่เดืองัวดึงกันนะให้รู้เห็นมาทางยาวงัวน้อง
เห็นเว้ยเห็นว่า
มีหูมีตาหางยา
อ่าฟาเดียไม่ได้พี่ฟาเดียไม่ได้ร้องมานานแล้วเนาะเพลงช้างก็เลยทำท่าจะลืมเนาะพี่ฟาเดียเนาะ
ว ทุกคนน้องชื่ออะไรอ่ะอยากรู้มากเลยช้างบางตัวไม่
เดี๋ยว ตัวนี้ตัวนี้ช้างตัวนี้
ตัวนี้ตัวนี้สวยนะ
ตัวนี้ดำเพราะว่าเขามาจากแอฟริกาลูก
อย่ามัวปะ
ใช่ป่ะป้าพูดเล่นลูก
เห็นไหมทุกคนป้าลูกมั่วตลอด
อันนี้ดูเขายืนดูดูเขายืน
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราค่อยค่อยดูตอนที่ว่าเราขี่ได้เลยเนาะเดี๋ยวตอนบ่ายโมงเนาะ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลัง จะขึ้นช้างแล้วค่ะเราได้คิวที่ห้าหกเจ็ดนะคะทุกคนตอนนี้เขากำลังเตรียมช้างอยู่ ช้างน่ารักมากทุกคนแล้วคือสูงมาก ทุกคนดูดิคือสูงมากอะตกลงไปคือตุยตุยได้เลย แล้วคือคนเยอะมากทุกคนดูดิ แล้วตอนนี้เขาก็เปิดเพลงนะคะทุกคน นี่น้องช้างแล้วก็ตรงนู้นอีกเอ้ยไม่เห็น เอ้ยเนาะ แล้วก็ยังมีอีกสองเชือกนะเพราะว่าวันนี้เขามีประมาณสามเชือกนะทุกคนดู เห็นไหมอ่ะเตรียมตัวขึ้นช้างกันเลย เมื่อกี้พี่ฟีบอกว่าช้างน้อยเฮ้ยทุกคนนั่งนั่งแล้ว
Sebersih pasir pantai memutih, seindah dan secerah
ใช่แต่มันก็เป็นปกติอยู่แล้วเดี๋ยวเราไปดูตอนจะขึ้นช้างดีกว่าเกิดเรื่องนะคะช้างหนีค่ะทุกคน ช้างหนีไปนู่นนู่นแล้วทุกคนดูดิ เกิดเรื่องแล้วทุกคนคือตอนนี้ช้างหนีนะคะคือเราไม่เห็นนะคะแต่ว่าช้างเขาวิ่งหนีจริงๆค่ะทุกคน พี่ฟินก็ไม่รู้เรื่องอะไรนะคะน้องฟินดาวเรียกกากานู่นนู่ช้างช้างแล้วก็ฮะอะไร สงสัยน้องน่าจะเบื่อแล้วก็อยากจะวิ่งนะคะน้องก็เลยจะหนี นี่ตอนนี้ตรงนี้ก็ใกล้ๆจะเสร็จแล้ว น่ารักมากเลยอ่ะ แล้วช้างไปไหนแล้วอ่ะเมื่อกี้ช้างวิ่งหนี
<laughs>
ตอนนี้ก็เกิดความโกลาหลนะคะ เพราะว่าน้องช้างวิ่งหนีทุกคน ไม่ได้แล้วทุกคนเราต้องไปหาน้องช้างอ่ะทุกคนช้างจะกลับมาแล้วเราต้องอยู่ตรงนี้นะคะดูทุกคนช้างน้องก็กำลังเดินมาสงสัยน้องน่าจะเบื่อนะคะ ทุกคนน้องเลยวิ่ง เดี๋ยวจะให้เห็นเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูช้างคือคืออาบน้ำให้น้องอยู่แต่ช้างก็คือวิ่งหนีเตลิดเจิดเจิดเลยค่ะทุกคน อ่ะน้องมาแล้ว เดี๋ยวก็เดี๋ยวน้องน่าจะผ่านทางนี้แหละทุกคน มาแล้วมาแล้ว ช้างหลบหนีนะคะ ทุกคน อ้าวพาไปทางไหนอะทุกคนอุ้ยไม่ได้พามาทางนี้ทุกคน เสียดายอะ อ๋อเขาก็พาไปตรงนี้อุ้ยทุกคนช้างตัวนั้นพร้อมแล้ว ดูนู่นนู่นทุกคน น้องที่หนีไปนะคะ พี่พี่คิว ละจับจับจับ ขบวนแรกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหนูทุกคนเนอะ
Ah, peminat yang lain kalau nak ajar tu, kalau ada nak beli-beli, ada dengan bekal, dengan somtam, yamama.
ไปเป็น ที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรารอขบวนที่สองนะ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ถึงเวลาขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยว
Hmm.
อยากจะบอกว่าเสียวมากตอนนี้ คางสั่นแล้วทุกคน ได้ได้ ไม่ได้ โอ้ยน้องนั่งได้เด้อ ก้าก็ไม่ใช่ว่านั่งได้ที่เราไม่เน้นสบายเนาะ ว้ายทุกคนน้องน้องเดินเร็วน้องเดินเร็ว <laughs> น้องเริ่มเดินแล้วนะคะ เราก็จะไปเวียนหนึ่งรอบหนึ่ง
ถ่ายรูปจับปะ
ตอนนี้เราก็เดินออกงานช้างแล้ว อยากจะบอกว่า แรกๆอ่ะตอนขึ้นอ่ะทุกคนเสียวมากเพราะน้องแบบไปจะไปข้างหน้าตลอดเลยแต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบไม่เสียวแล้วเริ่มชินแล้วแต่ก็ยังมีความกลัวอยู่แอบแฝงนะคะเพราะทุกคนดูความสูงดิ คือแบบ กี่เมตรอ่ะ ได้ไหมสักสองเมตรประมาณนั้นอ่ะคือช้างตัวนี้คือสูงมากแล้วตอนนี้เราก็จะไปวนตรงไหนนะฮะ นี่ทุกคนตอนนี้เราก็เข้าป่าแล้วเย้จะเย่ทำไมวะ <laughs> นี่นะคะตอนนี้เราอยู่ในป่านะทุกคนเราอยู่ในป่าอเมซอนเห็นไหมทุกคนตอนนี้คือเรานั่งกันสามคนพี่ฟีนน้องน้องฟิดดาวแล้วก็น้องฟาเรียขอถามความรู้สึกหน่อยคะรู้สึกยังไงคะ
สบายไหมน้อง อืมปกติ
เสียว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 น้องฟาเรียรู้สึกเจ็บตูด <laughs> แต่ละคนมีความรู้สึกไม่เหมือนกันนะคะไปถามอาบีอาบีรู้สึกยังไงคะ
สึกเออสบาย
เออสบายสบาย
สบายดี
ทุกคนดู
เด็กกินแล้วกินแล้วเดี๋ยวจะดี
เฮ้ยทุกคน เป็นความสัมผัสใหม่ที่แบบจับช้าง คืออธิบายไม่ถูกมันจะเป็นแบบ มันจะมีขนนิดๆอ่ะทุกคนช้างอ่ะเนี่ย ตอนนี้นะคะเราก็ใกล้สิ้นสุดหนึ่งรอบแล้วอยากจะบอกว่า
เจ็บอยากจะบอกว่าเจ็บตูดมาก
เห็นไหม อืม ถ้าใครจะมาแนะนำให้มานะคะแนะนำให้มาช่วงเก้าโมงนะคะเพราะว่าตอนเช้ามันก็จะแดดดีหน่อย ช้างนี้นะคะไม่ใช่ว่าใครจะขึ้นได้ง่ายๆนะทุกคนเขาต้องมีการฝึกน้องช้างก่อนทุกคนก่อนที่เราจะสามารถขึ้นได้
ไม่ไม่ไม่ต้องถ่ายคลิปเลยเจ็บตูด
ไม่ต้องถ่ายคลิปเลยเจ็บตูด
ถึงแล้วเย้ เย้ถึงแล้วโอ้ยขาขาสั่นมาทุกคนเรามาสรุปความรู้สึกกันนะคะความรู้สึกตอนที่ได้ขึ้นไปบนช้างอ่ะอยากจะบอกว่าแรกๆอ่ะเสียวมากแล้วก็ตอนนี้เดินอ่ะขายังแบบมีความรู้สึกในในว่ามันสั่นนะ เพราะว่า เราเกรงนะคะเมื่อกี้ คือแบบนั่งกันแบบ เออมันนั่งลำบากด้วยเลยเอออ่ะมาถามความรู้สึกแต่ละคนกันดีกว่าอ่ะน้องฟ้าเรียนรู้สึกยังไงคะหลังจากนั่งแล้ว
เจ็บตูด
แล้วก็
เจ็บตูด
คืออยากจะบอกว่ามันร้อนแล้วแต่สนุกนะทุกคนเรามาให้อาหารน้องช้างกันดีกว่า อ่าซีเดียยลาปานี่
น้องฟาเรียน้องฟาเรียยืนน้องฟาเรียยืน น้องยืนน้องยืนแกแก น้องยายเลื่อนเลยลูกยายเลื่อนเลยลูก ยืนดีๆน้องกลัวน้องกลัวกางยืนให้กางยืนให้กางยืนให้โอเค นาย น้องฟาเรียจะกลัวหน่อยหนึ่งนะครับทุกคนครับพี่ฟาเรีย ยืนไปเลยลูก อ่ะมามียืนให้มามียืนให้ยกลัวยกลัว อ่ะเข้ามาเลยน้องเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยแล้วกันแล้วกันอ่าโอเค อันนี้ช้างสามตัวก็กินกล้วยนะครับ ช้างก็เหมือนแบทแมนนะครับ eat banana
นี่ก็พูดนะครับเมื่อกี้ยอโชว์ไข่นะครับเมื่อกี้ไข่ยอห้อยกับเป็นดินแล้วครับ เจ้าของก็มาก็เดินได้เลยตอนนี้ไม่มีเจ้าของไม่มีควานมาเมื่อกี้เขาไม่กล้าไม่มานะครับ นี่นี่ควานก็มา
เดี๋ยวเดี๋ยวให้กล้วยเดี๋ยวให้กล้วย
เร็วน้องยัง น้องเข้าตานี่ <laughs> น้องว่าเรียกกลัว โอเคเอาเดี๋ยวอาบีอาบีให้ยอนะมาอาบีนะยี่ขี้ชี้อาบีชี้กันยอเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาเอาชี้ไปเลยชี้ไปเลย เอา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  ยืนดีๆยืนดีๆยืนดีๆ ได้ยิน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  อ่า
เอามาเอามา อ่าอันนี้ไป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 อันนี้นี่นี่นี่มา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 อ่าชึบโอเคมันไม่ได้ดีหรอก โอเคไปเรียบร้อยแล้วไปมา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 
เอาพี่วินจะไปจับเหรอเอาเอาเอาไปดูจับดูจับดูจับดูแต่เบาๆอ่าแต่เบาๆแต่เบาๆโอเค <laughs> โอเคทีนี้เราก็
วันนี้วันนี้สนุกไหมพี่สนุกไหม
คือป้าป้าอยากจะถามว่าเมื่อกี้นั่งช้างกันเป็นยังไงมั่งแต่ละคนเนี่ย
เจ็บตูด
น้องพี่ฟ้าได้เจ็บตัวเด้อกระด้าวอ่ะกระด้าวอ่ะ
เจ็บหลังกับเสียว
แบบหลังก็เร็ว
เสียวพี่พีชิว
เร็ว โอ้นี่เราลากันไปด้วยภาพช้างเดินนะครับทุกคนครับเนี่ยเมื่อกี้พี่ฟินพี่ฟาเรียแล้วก็พี่กะดาวเมื่อกี้ ก็นั่งแบบนี้แหละครับทุกคนครับนี่ โอเคงั้นถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วย
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องฟินฟาแฟมิลี่พาเที่ยว ใครชอบก็ช่วยกันกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะ